ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ชื่อเจ้ามหิงสาครับ เจ้ามหิงสาเป็นน้องชายบิ๊กอุทัยแท้ๆนะครับ เกิดกับแม่ม่วงพ่อคือใหญ่ห้างนาครับ สังกัดอยู่ที่เปี่ยมชัยฟาร์มครับ รออายุอีกหน่อยจะมีน้ำเชื้อจำหน่ายครับ ชุดละ 5,000 บาทครับ 12 หลอดครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ตัวด้านหลังชื่อเจ้า10ล้านครับ เจ้า10ล้านเป็นลูกของ9ล้านครับ แม่เป็นลูกพญาหงส์ครับ ฝากติดตามอนาคตในข้างหน้าครับ คือพ่อพันธุ์ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สุดยอดมากครับ ดูแล้วอนาคตไกลครับสองตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่แล้วยังไม่มีน้ำเชื้อนะครับผม
ตัวต่อไปครับ คนหล่อๆครับมองกล้องด้วยนะฮะอยากให้สาวๆนิสิตม.เกษตรได้เห็นความหล่อคนเลี้ยงควายเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ตัวนี้เป็น เจ้าไก่ทองครับมาจาก AA ควายยิ้มครับ เจ้าไก่ทองตอนนี้อายุ3 ปี 6 เดือนครับ เจ้าไก่ทองเป็นลูกของ ก้าวเจริญกับแม่พญาหงส์ครับ คือเกษตรกรท่านใดสนใจน้ำเชื้อทางเรามีมาจำหน่าย ชุดละ 5,000 บาทครับ 12 หลอด หลอดละ500
ใหญ่ขนาดไหนอัมปนาดาถือสิ
ควายเจ้าไก่ทองตัวนี้คือเกษตรกร มีแม่พันธุ์ที่แบบเป็นแม่บ้านๆหรืออยากจะปรับโครงสร้างพัฒนาเรื่อง ความยาวของลำตัวและกระดูกโครงสร้างความสูงและส่วนท้ายครับ คือผมว่าน่าจะตอบโจทย์
เจ้าไกรทอง
ฝากติดตามเจ้าไก่ทองด้วยครับมาจากคอก AA ควายยิ้มครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับเอควายยิ้ม